อ้ายมาฮอดแต่โดนแล้วเด้ก็บอกว่ามื้อสูเฮ็ดหยังอยู่ หาหลักเฮ็ดหยังอยู่
ขับรถอยู่
ก็โอมโอบอกว่าให้แวะไปลาน้องฝนยังว่า
มาฮอดตั้งแต่หกโมงพุ่นว่า มาฮอดก็เช้า
อืม
เป็นหยังคือเช้าแท้
เศร้าเนาะ โทรไปเขาก็บ่รับเนาะ
ผู้ใดบ่รับ
ผู้สาว
ไอ้ฝนนั่นน่ะ โอ้ยไอ้ฝนบ่รับพี่น้องสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้เดินทางไปอุดรเนาะครับ เดินทางจากสุรินทร์ไปอุดรตอนนี้อยู่ขอนแก่นผมมาฮอดขอนแก่นกับประมาณตั้งแต่ หกโมง ตอนนี้ก็สามทุ่ม เฮ็ดหยังอยู่ซุ่มนี่ ออกมาแล้วก็โทรหาเขา
แม่น
เขาบ่รับสาย
แม่น
ตายเขาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเขาอาจสิไลฟ์สดเขาก็อยู่กับแม่นั่นล่ะ
อย่างนั้นว่าอยู่กับผู้บ่าวเนาะ
บ้าไปอยู่กับผู้บ่าวไปออกไปไสบ่ได้ดอกแม่พ่อเขาห่วงปานน่ะ อืมส่งคือ สิบ่คิดฮอดเขาติบัดนี้
คิดฮอดแหล้ว
ฮะ
คิดฮอดแหล้วเนาะ แต่ย่างออกมาจากเรือนยังคิดฮอดเขาแล้ว
แน่ สิไปเฮ็ดหยังได้มันก็ต้องห่างกัน มาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน คิดฮอดเขาหลายว่าซั่น ลงรถได้เป็นไดว่าเศร้าเลยบ่ อืม อืม
คนมันรักเนาะ
ฮักอีหลีบ่เนี่ย
รักแหล้วเนาะ
อ้ายก็เปิดทางให้เราดีร้านอ้ายอ้ายเปิดทางให้เต็มที่ อืม
ยังว่าพ่อเฒ่าเลาร้ายยังว่า
เว้าดังๆ
พ่อเฒ่าเลาร้าย
พอเฒ่าให้
แม่น
มึงให้บ่เนี่ย
บ่ได้ไห้มันเศร้า
อย่าว่า
มันสะอื้นมันสะอื้น
เดี๋ยวอ้ายโทรให้ กินข้าวก่อนเดี๋ยวโทรให้บ่ต้องคิดยาก
ครับผม
แค่ห่างกันส่ำนี้ก็บ่ได้เลยน่ะ
บ่ได้
มันเป็นจั่งใด
ใจมันรัก
หึ
ใจมันรักเนาะ
มันคิดฮอดเขาอำลำอำลำเลยบ่
แม่น
กินข้าวก็บ่เป็นอันกินพี่น้องเอ้ย คักแล้วอมโอคักแล้ว เราก็ต้องออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน อืมเดี๋ยวเขารับดอก เชื่ออ้าย สิไปเครียดอิหยังส่ำนี้ แสดงว่าขี่รถมา โทรบ่ทางแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โอ้ยเนาะ หนูก็บ่บอก เดี๋ยวเคลียร์ให้ได้สมหวังแท้กินข้าวกินคำใหญ่ๆ
ครับผม
อืม มีหยังสิฝากถึง เขาต้องเบิ่งคลิป อ้ายอยู่แล้วฝากถึงเนาะ
ฝากถึงผู้สาวน่ะ
เออรับสายแหน่มีหยังก็ว่าไป
รับสายอ้ายแหน่
อืม
อ้ายคิดฮอดเด้อ
ส่ำเนี่ย ฝนเอ้ยเป็นเอาคักแล้วฝน กินข้าวก็บ่ได้แล้วบัดเนี่ย อืม เดี๋ยวสิพาไป อ้ายเฮ็ดธุระเสร็จเดี๋ยวอ้ายพากลับ เข้าใจบ่
ครับผม
เออ ไป ส่ำนี้หนึ่งเดี๋ยวพออ้ายพอเขาเดี๋ยวอ้ายเคลียร์ให้ สั่นก็ออกไปไสบ่ได้เลยตัวนี้ก็ออกไปไสก็สิคิดฮอดเขาจังซี่นะ ตะกี้แต่ก่อนคือบ่เห็นคิดฮอด
ฮะ
ฮะ
ก็ บ่ทันคิดฮอดดอกเนาะ
บ่ดังๆ
คนบ่ทันอันนี้เนาะ
ฮะ
แต่กี้เขายังบ่ทันผ่านจักคนเนาะ
อ๋อเซ็ตชูเอาอย่าไปซีเรียสซ้ำนี่นึง บ้า เขาอยู่เขาอยู่บ้านเขามีพ่อมีแม่มีพี่ ต้องดูแลมึงเห็นบ่ซั่นเขาบ่ออกไปไสเขาเปิดโอกาสให้มึงบ่คั่นนั่นเขาไปไสบ่ได้ไปโรงเรียนกันเดี๋ยวไอ้เช็คให้ อืม โรงเรียนก็อยู่ใกล้บ้าน ไปไสบ่ได้ดอก เป็นของมึงแท้ๆอย่าไปคิดมาก เรื่องซ้ำนี่ ออกมาบ่ทันได้พ่อใดดอกคิดฮอดผู้สาวบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับความฮักของเด็กน้อยอ้ายถ่ายคลิปเด้ อืม เห็นบ่แม่ค้าเพิ่นก็ เอฟ ซี เข้าใจบ่อายเพิ่นได้แม่
โอเคครับ ครับผม ครับครับครับ
อืม ไปเอากิน เคลียร์เล่นอยู่มันบ่แม่นอันนั้นเด้ไปเคลียร์เล่น
กินอยู่ครับ
มึงอย่าว่ามึงกดโทรตั้งแต่ออกจากบ้าน
แต่ออกจากเรือนพู้นแหล้ว
บ่
แม่นครับ
คือเห็นคลิปไปละเวลาไปสั่งล่าแล้ว กะเซาเลยบ่ โอ้ยว่ามานี่มาปลอบใจนะว่ามาพี่ยังมาพี่ อืม ว่าได้ไปสั่งไอ้ล่าน้ำเขาบ่
ไป
บ่ดังๆไม่เว้ย
ไปอยู่ครับ
ไปโยมันไปล่าไอ้ฝนนะ แล้วมันเศร้าบ่บัดนี้ อืมเห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่น
อ้ายผมแน่
นะว่าว่าถ่ายรูปเพิ่นก่อน เห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามมันไห้มันคิดฮอดผู้สาวครับ คิดฮอดผู้สาวหลายไห้เลย
ครับ
ขอบคุณครับอืม เดี๋ยวไอ้พากลับ สามสี่มื้อ
ครับ
อืมบ่ยากหรอกครับพี่น้องโอ้ยแต่เหลือตนอ่ะมื้อนี้ก็สิเดินทางไป เฮ็ดธุระอยู่อุดรเนาะพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมันนำเด้อครับ มื้อนี้การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเอ้ารถดับบ่ รถดับกลางถนนมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ